คาถาพระอรหันต์แปดทิศ หากพูดถึงพระคาถาที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีได้จารึกขึ้น นอกเหนือจากพระคาถาชินบัญชร ที่หลายๆคนรู้จัก ยังมีอีกหนึ่งพระคาถาดี ที่เหมาะสำหรับการบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต นั่นคือพระคาถาพระอรหันต์แปดทิศ พุทธมังคลคาถา หรือเรียกว่าคำนมัสการบูชาพระอรหันต์แปดทิศ ล้วนแต่มีฤทธิ์ทุกองค์ เป็นมหาเถระผู้ยิ่งใหญ่ในทางพระพุทธศาสนา เมื่อทำการสวดบูชาแล้ว ย่อมมีลาภผลเป็นมิ่งมงคล และปราศจากอันตราย ภาวนาเป็นประจำจะดีมากครับ พร้อมสำรวมจิตระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วว่าพระคาถาดังนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันตมยังพุทธมังคละคาถาโยปนามเส สัมพุทโธทิปทังเสโถ นิสินโนเจวะมัชชิเม โกนทัญโยปุพพภาเคจะ อาคไนเยจะกัสสโป สารีปุตโตจะทักขิเน หระติเยอุปาลีจะ ปัจฉิเมปิจะอานันโท พายัพเพจะขวัมปติ โมคคัลลาโนจะอุตตเร อิสาเนปิจะราหุโล อิเมโขมังคลาพุทธา สัพเพอิทะปฏิทิตา วันทิตาเตจะอัมเหหิ สการเรหิจะปูชิตา เอเตสังอานุภาเวนะ สัพพะโสถีภวันตุโน อิเจวะมันจันตนมัสสนยังนมัสสมาโนรัตนัตตยังยัง ปุญญาภิสันทังวิปุลังอรัตถัง ตัสสานุภาเวนะหะตันตรายโย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้า ทรงประทับนั่งอยู่ท่ามกลาง มีท่านอัญญาโกณฑัญญะอยู่ทางทิศบูรพา ท่านพระมหากัสสปะอยู่ทางทิศอาคเนย์ ท่านพระสารีบุตรอยู่ทางทิศทักษิณ ท่านพระอุบาลีอยู่ทางทิศหรดี ท่านพระอานนท์อยู่ทางทิศปัจฉิม ท่านพระภควัมปติอยู่ทางทิศพายัพ ท่านพระโมคคัลลานะอยู่ทางทิศอุดร ท่านพระราหุลอยู่ทางทิศอีสาน ด้วยสัพพมงคลอันพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ประดิษฐานอยู่ณทิศทั้งหลายเหล่านี้ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำการกราบไหว้สักการะบูชา ซึ่งท่านผู้ประเสริฐทั้งหลายเหล่านั้น ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการซึ่งพระรัตนตรัย และด้วยการนมัสการพระอริยสาวกเจ้าทั้งหลายนี้ข้าพเจ้าได้รับแล้วซึ่งความหลั่งไหลของบุญอย่างไพบูลย์ ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนั้นขออันตรายทั้งหลายจงถึงความพินาศสิ้นไปเทอญ สัมพุทโธทิปทังเสโทนิสินโนเจวะมัชฌิเม โกนทัญโยปุพพภาเคจะ อาคไนเยจะกัสสโป สารีปุตโตจะทักขิเน หระติเยอุปาลีจะ ปัจฉิเมปิจะอานันโท พายัพเพจะขวัมปติ โมคคัลลาโนจะอุตตเร อิสาเนปิจะราหุโล อิเมโขมังคลาพุทธาสัพเพอิทะปฏิทิตา วันทิตาเตจะอัมเหหิสการเรหิจะปูชิตา เอเตสังอานุภาเวนะ สัพพะโสถีภวันตุโน อิเจวะมันจันตนมัสสนยังนมัสสมาโนระตนัตตยังยัง ปุญญาภิสันทังวิปุลังอรัตถัง ตัสสานุภาเวนะหะตันตรายโย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้า ทรงประทับนั่งอยู่ท่ามกลางมีท่านอัญญาโกณฑัญญะอยู่ทางทิศบูรพา ท่านพระมหากัสสปะอยู่ทางทิศอาคเนย์ ท่านพระสารีบุตรอยู่ทางทิศทักษิณ ท่านพระอุบาลีอยู่ทางทิศหรดี ท่านพระอานนท์อยู่ทางทิศปัจฉิม ท่านพระภควัมปติอยู่ทางทิศพายัพ ท่านพระโมคคัลลานะอยู่ทางทิศอุดร ท่านพระราหุลอยู่ทางทิศอีสาน ด้วยสัพพมงคลอันพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ประดิษฐานอยู่ณทิศทั้งหลายเหล่านี้ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำการกราบไหว้สักการะบูชา ซึ่งท่านผู้ประเสริฐทั้งหลายเหล่านั้น ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการซึ่งพระรัตนตรัย และด้วยการนมัสการพระอริยสาวกเจ้าทั้งหลายนี้ข้าพเจ้าได้รับแล้วซึ่งความหลั่งไหลของบุญอย่างไพบูลย์ ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนั้นขออันตรายทั้งหลายจงถึงความพินาศสิ้นไปเทอญ สัมพุทโธทิปทังเสโถนิสินโนเจวะมัชฌิเม โกนทัญโยปุพพภาเคจะ อาคไนเยจะกัสสโป สารีปุตโตจะทักขิเน หระติเยอุปาลีจะ ปัจฉิเมปิจะอานันโท พายัพเพจะขวัมปติ โมคคัลลาโนจะอุตตเร อิสาเนปิจะราหุโล อิเมโขมังคลาพุทธาสัพเพอิทะปฏิทิตา วันทิตาเตจะอัมเหหิสการเรหิจะปูชิตา เอเตสังอานุภาเวนะ สัพพะโสถีภวันตุโน อิเจวะมันจันตนมัสสนยังนมัสสมาโนระตนัตตยังยัง ปุญญาภิสันทังวิปุลังอรัตถัง ตัสสานุภาเวนะหะตันตรายโย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้า ทรงประทับนั่งอยู่ท่ามกลางมีท่านอัญญาโกณฑัญญะอยู่ทางทิศบูรพา ท่านพระมหากัสสปะอยู่ทางทิศอาคเนย์ท่านพระสารีบุตรอยู่ทางทิศทักษิณ ท่านพระอุบาลีอยู่ทางทิศหรดี ท่านพระอานนท์อยู่ทางทิศปัจฉิม ท่านพระภควัมปติอยู่ทางทิศพายัพ ท่านพระโมคคัลลานะอยู่ทางทิศอุดร ท่านพระราหุลอยู่ทางทิศอีสาน ด้วยสัพพมงคลอันพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ประดิษฐานอยู่ณทิศทั้งหลายเหล่านี้ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำการกราบไหว้สักการะบูชา ซึ่งท่านผู้ประเสริฐทั้งหลายเหล่านั้น ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการซึ่งพระรัตนตรัย และด้วยการนมัสการพระอริยสาวกเจ้าทั้งหลายนี้ข้าพเจ้าได้รับแล้วซึ่งความหลั่งไหลของบุญอย่างไพบูลย์ ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนั้นขออันตรายทั้งหลายจงถึงความพินาศสิ้นไปเทอญ